ครับก็สวัสดีวันที่ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกสี่ นะครับ วันนี้มีไม้ ยี่สิบสอง รายการนะครับมาให้ท่านได้เลือกชมกันนะครับ ก็จะมีทั้งไม้เป็นต้นมีทั้งไม้เป็นชุดนะครับ ก็ราคาก็แตกต่างกันไปนะครับ ก็เริ่มต้นที่ หกร้อย บาทนะครับ ไปจนถึงสูงสุดก็คือ หนึ่งพัน บาทนะครับ นะครับ มาดูเลยครับนะต้นที่หนึ่งครับ เดี๋ยวพูดเยอะนะครับ <laughs> ต้นที่หนึ่งนะครับ ต้นนี้โอ้ยโฟกัสนะดอกสีขาวนะครับ ต้นที่หนึ่งเป็นแฟนซีนะครับ ดอกสีขาว ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นชมพูนะครับ ชมพูลายนะครับ หางประกาศมั้งนะครับ แล้วตัวนี้ก็สีขาวนะครับ แล้วก็นี่ดอกสีโอรสอมส้มนะครับ ตัวนี้นะครับ ออกชมพูอมส้ม แล้วก็มีสีแดงด้วยนะครับ นี่สีแดงด้วยนะครับ ต้นนี้ราคาหกร้อยบาทส่งฟรีนะครับ นะโขดใหญ่นะครับ ส่งฟรีนะครับ ผม มาต้นที่สองนะครับ ต้นที่สองนี่ก็หกร้อยบาทนะครับ มาดูกันสีเหลืองนะครับ ต้นที่สองมีสีเหลือง แล้วก็ดอกสีโอรส ดอกสีออกชมพูอมส้มอมอมเหลืองนะครับ ออกขาวด้วย แล้วก็มีสีขาวด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ มีขาวมีแดงอยู่หนึ่ง หนึ่งกิ่งนะครับ นี่สีแดงเห็นไหมนะครับ หนึ่งกิ่งหกร้อยบาทส่งฟรีนะครับ ต้นที่สองนะครับผม นี่นะครับ มาต้นที่สามนะครับ อยู่ในกระถางสิบสองนิ้วนะครับ มาต้นที่สามนะครับ ต้นนี้สีเหลืองนะครับ สีเหลืองนี่สีม่วงนะครับ อันนี้สีขาวนะครับ เหลืองม่วงขาวนะครับ อ่า เหลืองม่วงขาวสามสีนะครับ ต้นนี้น่าจะมีอยู่สามสีนะฮะ ก็หกร้อยบาทส่งฟรีนะครับ นะครับ นี่ อย่างนี้นะครับ นี่โขดเป็นอย่างนี้นะ ชื่อ เห็นไหม อันนี้โขดสวยนะครับ ต้นนี้นะครับ นี่ มาคนนี้ก็สวย นี่นะครับ นี่ หกร้อยบาทส่งฟรีนะครับ นี่เห็นไหม ชื่อนะครับ แบบนี้นะครับ ต้น ต้นที่สามนะครับ มาต้นที่สี่นะครับ ต้นที่สี่ ต้นนี้นะครับ เอามาดูดอกก่อนนะครับ นี่สีแดงนะครับ มีดอกแดง แล้วก็สีเหลืองนะครับ แล้วก็มีสีขาวนะครับ แดงเหลืองขาวชมพูลายหางประกาศอีกหนึ่งอันหนึ่ง หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่สีนะครับ เสียบกี่กิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกกิ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็หกร้อยบาทส่งฟรีเหมือนกันนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ชื่อนะครับ อ่ะ โอเค มาดูต้นที่ห้านะครับ ต้นที่ห้านะครับ แบบนี้นะครับ ต้นที่ห้าแบบนี้นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ อันนี้ดอกสีโอรสชมพูส้มเนี่ย สังเกตนะครับ ในดอกสีสวยนะครับ อันนี้สีเหลืองนะครับ เหลืองขาวนะครับ เหลืองขาว มีอะไรอีกอะ มามีสามสีนะครับ ตอนนี้มีสามสีนะครับ อ่า อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกัน นี่น่าจะเป็นสีแดงนะครับ นี่เพิ่งจะซ่อมนะครับ นี่ซ่อมนะครับ สีแดงนะครับ ก็เสียบหลายยอดอยู่นะครับ อันนี้โขดใหญ่นะครับ นี่ใหญ่นะครับ นี่ดูนะครับ ใหญ่อลังการ นี่ อ่ะดูนะครับปึ๊บ นะฮะ อ่ะดูรอบนะครับหกร้อยบาทส่งฟรีครับผมต้นที่หก อ่าต้นที่ห้านะครับเมื่อกี้อันนี้ต้นที่หกนะครับ ต้นที่หก สีแดงนะครับมีแดงมีเหลืองนะครับ มีม่วง นะครับแดงเหลืองม่วงแล้วก็สีสวยๆโอรสนะครับสีสีนะครับนะน่าจะเป็นเหลืองตัวใหม่ด้วยนะครับตัวนี้นะครับนะสีสีนะครับพุ่มใหญ่นะครับนี่ โคนใหญ่พุ่มใหญ่นะครับ อ่ะจับดูนะครับหกร้อยบาทส่งฟรีเหมือนกันนะครับ นะฮะนี่ หกร้อยบาทส่งฟรีต้นที่หกนะครับมาต้นที่เจ็ดนะครับ มีแดงนะครับมีแดงแล้วต้นนี้ผมไม่แม่นไม่มั่นใจนะครับใบยาวด้วยนะครับ นะ ไม่มั่นใจน่าจะดอกสีสวยอยู่สีเหลืองมั้งนะครับอันนี้ก็สีส้มเอ่อโอรสนะครับที่บอกว่าสีชมพูอมเหลืองอมส้มนะครับอันนี้ก็สีเหลืองนะครับมีแดงนะครับ อ่าตัวนี้สามสีพอนะครับตัวนี้สีอะไรผมไม่รู้นะครับน่าจะเป็นมีสีสีนะครับสีสีส่วนตัวนี้ไม่รู้ว่าสีอะไรนะครับ นะครับหกร้อยบาทส่งฟรีนะครับนี่อากงอาม่านะครับเรียกลูกค้าด้วยนะ <laughs> นะครับ นะครับเคยถูกเลขเคยถูกเลขครั้งหนึ่งนะครับกับอากงอาม่าเนี่ยนะครับเลขทูบเขาออกนะครับ คนในโรงงานนี่นะครับถูกนะครับ อ่ะ อันนี้ครับ เบอร์แปดนะครับเบอร์แปดนี่นะครับมีสีเหลืองไอ้สีขาวนะครับสีขาวสีแดงนะครับ สีขาว สีเหลืองสีแดงนะครับน่าจะมีอยู่นี่นะครับสามสีอ่ะแค่สามสีพอน้องโขดสวยๆนี่อย่างนี้เลยนะครับ สวยๆใหญ่ๆนะครับเบอร์ที่แปดนะครับ อ่า หกร้อยบาทส่งฟรีนะครับเบอร์ที่เก้านะครับ สีเหลืองนะครับ เหลืองม่วง เอ้ยขาวม่วงเหลืองแดงนะครับ ขาวม่วงเหลืองแดง นะครับดูทรงอ้วนๆนะครับทรงอ้วนๆนี่นะครับ อ่ะนะครับ หกร้อยบาทส่งฟรีนะครับอ้วนๆอย่างนี้นะครับอ่ะที่เก้าแล้วนะครับมาดูไม้ประธานของเรานะครับนี่ นี่เลยนะครับเบอร์ที่ สิบเอ็ดนะครับกับเบอร์ที่สิบนะครับ สิบนี่นะครับอันนี้มันเคย อ่าไม้เก่านะครับเขาเรียกว่าไม้เก่านะครับ ไม้เก่าโขดเก่าหายากแบบนี้ไม่ต้องห่วงนะครับความเน่าไม่ต้องห่วงไม่มีนะครับ แดงกระดมซับนะครับต้นนี้นะครับอันนี้หายแล้วนะครับ นะเป็นเป็นหนังเขาเรียกว่าหนังจระเข้แล้วนะครับหายเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ผิวจระเข้แล้วนะครับอืม นะครับนี่แดงกระดุมซับนะครับต้นนี้ครับต้นใหญ่ นะครับฟอร์มสวยนะครับเห็นไหม นะครับฟอร์มสวยนะครับ อันนี้กิ่งกิ่งเริ่มจ่อดอกแล้วนะครับเห็นไหม นะครับแดงกระดุมซับต้นใหญ่ต้นนี้นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับส่งฟรีนะครับ มา หนึ่งพัน บาทส่งฟรีนะครับนี่แดงอุดมทรัพย์นะครับปึ๊บปึ๊บครับมาต้นที่สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดนี่ม่วงนะครับ ม่วง ม่วงไต้หวันนะครับใครอยากได้ม่วงเนี่ยจัดเลยนะครับต้นนี้นะครับใหญ่ใหญ่พอๆกันเลยนะครับอ่ะดูนะครับ สองต้นนี้นะครับ เห็นไหม ใหญ่พอๆกันเลยครับแต่ต้นนี้จะเป็นทรงเตี้ยหน่อยนะฮะม่วงทรงเตี้ยทรงพุ่มนะครับท่านได้ไปนี่ผมแนะนำนะฮะให้ตัดหรือว่ารอให้ดอกออกก่อนก็ได้นะครับนี่ดอกกำลังจ่ออยู่นะครับ นะครับ ตัดไปนั่งแท่นได้เลยนะครับไปขยายพันธุ์ได้อีกประมาณสักร้อยกระถางน่าจะได้ <laughs> นะกิ่งหนึ่งก็ยี่สิบนะครับคำนวณดูเนาะกิ่งหนึ่งก็น่าน่าจะสิบตายี่สิบตานี่ก็น่าจะได้นะครับเนี่ย อ่าน่าจะได้ยี่สิบต้นยี่สิบต้นนะขายขยายได้เป็นเกือบเกือบร้อยแล้วครับอ่ะ นะฮะ โอเคครับต้นนี้นะครับรากสวยฟอร์มสวยโคนใหญ่นะครับอ้วนบลึกบึกเลยนะครับนะเคยส่งแล้วนะครับค่าส่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับต้นขนาดนี้นะครับ นี่นะครับไม่เชื่อเราจะส่งสลิปให้ดูนะครับ นะนี่อันนี้ก็แดงอุดมทรัพย์นะครับแบบนี้นะครับ อ่าหนึ่งพันบาทรวมส่งนะครับ สีม่วงนะครับหนึ่งพันบาทรวมส่งนะครับมา คราวนี้ไม้ถาดบ้างนะครับไม้ถาด อันนี้ได้ ไม้ถาดนี่หนึ่งพันบาทนะครับถาดที่ยี่สิบสองเออ ลิ้นพันกันแล้วนะครับยี่สิบสองได้แดงอุดมทรัพย์นะครับแดงอุดมทรัพย์แล้วก็ได้เหลืองมันเป็นไม้แฟนซีนะครับได้เหลืองได้ชมพูไอ้ต้นเนี้ยขนาดต้นเนี้ยมีต้นเดียวนะครับมีเหลืองมีชมพูมีอะไรด้วยเนี่ย อันนี้ก็ดอกสวยนะครับอันนี้ก็เหลืองนะครับ นะฮะ อ้าว ผมรัดคิวนะครับผมรัดคิวเมื่อกี้สิบเอ็ดแล้วมายี่สิบสองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรารีวิวฝั่งนี้ก่อนก็ได้ครับ อ่าถาดยี่สิบสองก่อนก็ได้เนาะอ่ายี่สิบสองถ้ากระจับไว้ไว้แล้วกันเนาะ อ่ายี่สิบสองนะครับ เออหรือจะเอาเรียงคิวไปก่อนอ่าเรียงคิวก่อนตามคิวก่อนก็ได้ครับเนี่ย ฝั่งนี้นะครับเขาติดเบอร์มาฝั่งนี้ อ่าคู่นะครับอันนี้ขายเป็นคู่นะถ้าขายต้นเดียวเนี่ย คือถ้าถ้าซื้อต้นเดียวเนี่ยมันจะแพงกว่าเป็นคู่นะครับนะฮะแล้วค่าส่งอ่ะ มันก็จะจะแพงมันเขาเรียกว่าอะไรนะเอาเงินไปเสียค่าส่งมากกว่านะครับ คู่นี้ผมขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ท่านได้กี่สีนะครับเอามาดู หนึ่งสีเหลืองนะครับสองสีม่วงนะครับสามสีชมพูเอ่อสีเอ่อ อะไรนะ ดอกสีสวยๆนะครับสีแสดๆนะครับมีชมพูมีเหลืองมีนั่นนะครับแล้วก็ได้สีแดงนะครับมีสีแดงนะครับ อ่า ได้สีแดงนะครับอันนี้มีอยู่สี่สีแล้วนะครับสี่สีแล้วตามด้วยสีขาวนะครับอ่าเพราะว่าฝั่งนี้สีขาวไม่มีเด้อ ได้สีขาวนะครับอ่าสีขาวสีแดงนะครับสีเหลืองแล้วสีชมพูไอ้ไอ้ต้นเนี้ย ต้นนี้ไม่มีนะครับแต่ต้นนี้มีนะครับ ท่านได้น่าจะได้ไปประมาณสักสี่ห้าหกเจ็ดการันตีว่าเจ็ดสีแปดสีนะครับเจ็ดแปดสีนะครับอ่ะการันตีนะฮะ นะครับคู่นี้ผมขายนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับส่งฟรีเอ้ยหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทส่งฟรีนะครับฟรีนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทส่งฟรีได้คู่นี้ไปเลยนะนะครับก็ตกต้นละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับนะ โอเคนะนะครับคราวนี้มาแดงอุดมทรัพย์นะครับนี่ แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้นะครับนะดูนะครับทรงสูงนะครับต้นนี้ทรงสูงนะครับ จอดอกแล้วด้วยนะครับถ้าเอาไปก็ต้องตัดทรงพุ่มเด้อนะครับห้าร้อยบาทนะครับแดงอุดมทรัพย์เฮ้ยลิ้นเป็นอะไรนะครับแดงอุดมทรัพย์นะครับ เนาะนั่นบ่ได้ยำก่อยป่ะ <laughs> ยังไม่ได้กินข้าวครับตอนเย็นนะอ่านะครับแดงอุดมทรัพย์นะครับผม แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้นะครับเบอร์สิบสามนะครับห้าร้อยบาทนะครับส่งฟรีนะครับอ่าท่านต่อไปมันก็เริ่มจ่อดอกก็เด้อนี่ นะครับแล้วท่านต่อไปก็ ถ้าไม่ตัดทรงพุ่ม ถ้าไม่ตัดแต่งทรงพุ่มก็ปล่อยมันออกดอกก่อนก็ได้นะครับ มาต้นอันนี้ขายเป็นคู่อีกแล้วนะครับอ่าคู่ที่สิบสี่นะครับแดงอุดมทรัพย์เมื่อกี้ต้นที่สิบสามนะครับนี่สิบสามนะ นะครับห้าร้อยบาทนะครับส่งฟรีนะครับมาต้นที่สิบสี่ คู่นี้ขายเป็นคู่เลยครับอันนี้ก็แดงอุดมทรัพย์เหมือนกันนะครับแดงอุดมทรัพย์แต่มันเตี้ยกว่าทรงเมื่อกี้นะครับเห็นไหม นะครับเตี้ยกว่านะครับเนี่ย ไม่รู้จะจะได้ยินเสียงผมเปล่านะครับเพราะว่าผมวันนี้ไม่ได้ใส่ไมค์นะครับไม่ได้ใส่ไมค์เสียงอาจจะเบาหน่อยนะครับนะเสียงรถก็อาจจะแรงหน่อยนะครับบางครั้งเนาะ นะครับอ่ะตอนนี้ไม่มีแฟนซีเด้อเป็นแดงอุดมทรัพย์นะครับไม้หายากแล้วเด้อทุกวันนี้แดงอุดมทรัพย์นะครับแล้วก็จะมา อันนี้แฟนซีนะครับก็จะได้สี สีชมพูชมพูแล้วก็ได้สีขาวแล้วก็ได้สีแดงซ้อนนะครับแดงซ้อน เอ่อแดงซ้อนนะครับอันนี้กิ่งโตนะครับอันนี้ไม่ติดนะครับนะ ท่านคู่นี้ไปนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทส่งฟรีนะครับเจ็ดร้อยบาทส่งฟรีคู่นี้นะครับตกต้นละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะ เจ็ดร้อยบาทส่งฟรีนะครับมาต้นที่สิบห้านะครับสิบห้านี่แดงอุดมทรัพย์เหมือนกันนะครับต้นนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะกิ่งมันน้อยนะครับเห็นไหม ท่านต้องไปตัดเอานะครับอยากให้มันแตกใช่ไหมตัดตรงนี้เลยนะครับ ตัด ตัดแล้วเอากิ่งไปไหนครับเอากิ่งไปนั่งแท่นครับไปขยายพันธุ์นะครับ ถ้าไม่ขยายพันธุ์ ถ้าไม่ขยายพันธุ์ก็ไปเขาเรียกว่าอะไรนะปักชำนะครับฮะ ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะปักชำนะนะครับเนี่ยแดงอุดมทรัพย์นะครับก็ตอนนี้ก็สามร้อยห้าสิบนะครับนี่สิบห้านะครับสามร้อยห้าสิบส่งฟรีนะครับตอนนี้นะครับส่งฟรี อ้าวอ้าวอ้าวมาดูถาดที่ยี่สิบสองเมื่อกี้ที่ค้างๆกันไว้ ไว้เมื่อกี้นะครับอ่าถาดที่ยี่สิบสอง ไหน เอาเลี้ยงมาฝั่งนี้เหรอ ฝั่งไหน อ๋อนี่เอาแฟนผมบอกว่าเลี้ยงมาฝั่งนี้อ่ะลืมครับอันนี้สิบห้านะครับ อ่ะสิบหกนะครับนี่สิบหกสิบหกชุดนี้นะครับก็มีระฆังทองนะครับระฆังทอง ระฆังทองต้นนี้ก็จะเป็นแฟนซีนะครับมีระฆังทองก็มีเหลืองนะครับส่วนต้นนี้ไม่ใช่แฟนซีนะครับเป็นม่วงนะครับม่วงไต้หวันนะครับตัวนี้ก็ไม่ใช่แฟนซีนะครับเป็นหางปลากัดนะครับเห็นไหม ชึบเห็นไหมหางประกัดนะครับตัวนี้ม่วงไต้หวันนะครับม่วงไต้หวันนะครับตัวนี้หางประกัดนะครับ อ่าต้นนี้แดงอุดมทรัพย์นะครับต้นนี้แดงอุดมทรัพย์นะครับนะแดงอุดมทรัพย์ทรงสูงนะครับทรงสูงเสียบยอดนะครับทรงสูง อ่ะ สี่ต้นนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับส่งฟรีนะครับสี่ต้นนี้เจ็ดร้อยบาทส่งฟรีนะครับกลุ่มนี้นะชุดที่สิบหกนะครับ มาสิบเจ็ดนะครับมาสิบเจ็ด สิบเจ็ดท่าน เออดอกสีอะไรเนาะ ออกส้มๆออกเหลืองๆออกลายๆหางประกัดนะคล้ายๆกับตัวนู้นนะครับแต่ตัวนี้ท่านต้องไปตัดกิ่งนะครับนะครับต้นไม้ไม่ได้ตัดกิ่งแต่ท่านดูรากเขา สวยไหมครับ สวยนะครับอ่ะเนี่ยจะให้ดู ให้ดูรากเขานะครับเบลเลอร์เลยเบลล่าเลยนะครับเออเนี่ย อือหือ เฉพาะต้นนี้ขายพันหนึ่ง <laughs> มันก็สวยนะครับมันใหญ่แล้วนะครับเออแต่ให้ไปสองต้นนะครับพร้อมแดงอุดมทรัพย์ต้นนี้นะครับ สองต้นนี้ในราคา หนึ่งพัน บาทส่งฟรีครับเห็นไหม ใหญ่ไหมอันนี้ก็แดงอุดมทรัพย์นะครับแดงอุดมทรัพย์ นี่เห็นไหมแดงอุดมทรัพย์นี่ก็ไม่ใช่ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ เนี่ย สองต้นนี้ในราคา หนึ่งพัน บาทส่งฟรีนะครับผมอันนี้ดอกอันนี้ไม่ใช่แฟนซีนะครับนะฮะ มาชุดที่สิบแปดเอ่อถาดที่สิบแปดนะครับ อ่ารายการที่สิบแปดเนาะ ต้นนี้หางประกัดนะครับหางประกัดนี่ หางประกัดนะครับสวยนะครับต้นนี้นะครับนะนี่หางประกัด สวยนะครับกำลังจ่อดอกอยู่นะครับ ต้นนี้ก็ใหญ่นะครับเนาะดูรากเขานะครับ ใหญ่นะครับแล้วก็ให้ไปพร้อมกับแดงอุดมทรัพย์นะครับพวกนี้เป็นไม้ไม่ใช่ไม้แฟนซีนะครับ คู่นี้นะครับขายในราคาแปดร้อยบาทส่งฟรีนะครับนะแปดร้อยบาทส่งฟรีนะครับ นี่นะครับแปดร้อยบาทนะครับอ่ะ เปรียบเทียบกันดูนะครับก็ใหญ่กับพอๆตัวนู้นนะครับแต่ว่าฝั่งนี้ ฝั่งนี้ จะอะไรนะ ส่วนทรงองค์เอวจะไม่สู้ฝั่งนู้นนะครับนะ อ้าวมาถาดที่สิบเก้านะครับถาดที่สิบเก้า ถาดที่สิบเก้านี่ก็จะเป็นไม้ ไม้เหมานะครับไม้เหมาเหมาถาดนะครับก็จะมีดอกลายสวยในต้นเดียวมีแฟนซีนะครับต้นเดียวนี่มีสีขาวกับสีโอรสอ่ะสีส้มอมส้มอมเหลืองนะครับ แล้วต้นนี้ก็จะมีสีเหลืองแล้วก็จะมี อะไรอีกอะ เหลืองแล้วก็จะมีแดงนะครับ ต้นนี้จะเป็นสีม่วงนะครับต้นนี้สีขาวนะครับต้นนี้ดอกลูกไม้ตัวใหม่นะครับนี่ เห็นไหม แล้วต้นนี้ก็จะเป็นสีม่วงอีกนะครับต้นนี้สีเหลืองนะครับ สีเหลืองอันนี้ก็น่าจะเป็นม่วงเหลืองแดงนะครับต้นนี้ให้ไปสี่ต้นนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกให้ไปหกต้นนะครับ หกต้นนี่หนึ่งพันบาทรวมส่งเนาะนะครับ หกต้นหนึ่งพันบาทรวมส่งนะครับให้ดูก่อนนะครับให้ดู เห็นไหมประมาณนี้นะครับ หกต้นก็คือจะไม่เจาะจงนะครับไม่เจาะจงก็คือเป็นไม้เหมาแฟนซีนะครับหกต้นนี้หนึ่งพันบาทรวมส่งนะครับ เนาะมีทั้งแฟนซีมีทั้งไม่แฟนซีนะครับอ่ะนี่นะครับ อันนี้ถาดที่สิบเก้านะครับมาถาดที่ยี่สิบนะครับ ยี่สิบนี่พวกนี้ก็เหมาะ ยี่สิบนี่ห้าต้นนะครับห้าต้นพันนะครับ ก็คือจะมีดอกนี่นะครับ แล้วก็สีเหลืองแล้วก็สีม่วง แล้วก็ดอกสวยนี่นะครับแล้วก็สีขาวสีเหลืองนะครับแล้วก็จะมีต้นนี้นะครับต้นนี้ก็คือสีแดง สีแดงสีเหลือง แดงเหลืองขาวนะครับอันนี้ก็จะเป็นลูกไม้ตัวใหม่นะครับนี่ก็เป็นเหลืองนะครับอันนี้ก็เป็นม่วงนะครับแล้วก็จะมี แดงตัวใหม่ยาวๆนะครับ อ่านะครับ ต้นนี้นะครับก็ หนึ่งพัน บาทรวมส่งเหมือนกันนะครับผม เนาะก็อาจจะไม่ได้จับออกมาถ่ายดูนะครับเพราะว่ามันจะรีวิวไม้ชุดอย่างนี้นะครับ นะครับเห็นไหมนะครับเห็นไหมนะครับนี่ส้นสูงวงเอว นะครับผมอันนี้ก็ คราวนี้ก็มาถาดที่ยี่สิบเอ็ดนะครับถาดที่ยี่สิบเอ็ด นะ ถาดที่ยี่สิบเอ็ดนี่ก็จะมี อย่างเงี้ยนะครับ อะไรเนาะ มีแดงเอ้ยมีมีขาวมีแดงมีเหลืองนะครับแล้วก็ดอกสวยนี่นะครับที่เนี่ยดอกสวยนะครับอันนี้ก็เหลือง อันนี้ก็ขาวอันนี้ดอกสวย นี่ดอกสวยเหลือง ขาวนะครับอันนี้ก็ อะไรกันนี่ลายหางประกัดนะครับเอออันนี้เป็นไม่ใช่แฟนซีนะครับเออแฟนซีเหมือนกันนะครับนี่มีมีแดงอีกนะครับนี่ก็มีขาวอีกนะครับอันนี้แดงกระดุมซับอีกต้นหนึ่งนะครับผม นะฮะถาดที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ หนึ่งพัน บาทส่งฟรีนะครับ นี่ก็เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ไม่รู้จะรีวิวยังไงครับ ชึบชึบชึบนะครับ นี่ นะครับ ถาดที่ แบบนี้นะนะครับเอาเป็นว่าเป็นเหมาๆแล้วกันเนาะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสองนี่ให้ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกต้นเหมือนกันนะครับ หกต้นเหมือนกันเป็นเพราะอะไรให้หกต้นนะครับท่านมาดูต้นนี้ ต้นนี้มันไม่เต็มต้นนะครับเห็นไหม รากเขาเสียไปเสียข้างหนึ่งนะครับคือมันหายแล้วนะครับเนี่ย มันหายแล้วนะครับจนมันผลิตรากใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับก็คือมันหายแล้วนั่นเองครับ นะฮะหายแล้วนะครับ ที่จริงได้ห้าต้นก็คุ้มแล้วนะครับนะอันนี้ก็ให้ไปหกต้นเลยนะครับก็คือไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะครับ ให้ไปหกต้นนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทส่งฟรีนะครับอืม มีต้นอะไรอันนี้มีม่วงกะ ต้นนี้นะครับ มีม่วง กะสีดอกสวยๆนะครับต้นนี้นะครับ อืม นะอันนี้ก็มีเหลืองแล้วก็ดอกสวยอันนี้เหลือง อันนี้ก็ ม่วงแล้วก็เหลืองนะครับอันนี้แดงอุดมทรัพย์ทรงสูงนะครับต้นนี้นะครับ ต้นนี้ได้ไปหกต้นนะครับอืมหกต้นนะครับนี่ก็โขดใหญ่อยู่นะนะครับที่จริงผม เออต้นนี้ต้นนี้ก็มีเคยเสียมาเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหม ครับแต่มันหายแล้วนะครับอ่ะดูใกล้ๆนะอันนี้มันหายแล้วนะครับนะฮะ หายหมดแล้วนะครับอ่ะดูใกล้ๆนะครับ หายหมดแล้วนะครับ จนรากใหม่เกิดขึ้นมาจน กินเนี่ย จนรากเขาเนี่ยรากรากเส้นเนี้ยจนมันใหญ่แล้วนะครับ เนี่ยนะครับ คือมันหายนานแล้วนะครับ เพราะว่าอายุนานแล้วนะครับ อ่ะหกต้นนะครับถาดนี้นะครับ หนึ่งพัน บาทส่งฟรีครับถาดที่ยี่สิบสองนะครับ ก็มีเท่านี้แหละครับผมนะ ก็รีวิวก็อาจจะวกไปวนมาเนาะนะครับ ก็คงไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าสถานที่มันคับแคบนะครับ นะฮะนี่นะครับ ก็ มีทั้งหมดยี่สิบสองรายการนะครับ ให้ท่านเลือกดูนะครับ ถ้าจะให้ผมจัดไม่มีแล้วนะครับ <laughs> มีแค่นี้นะครับ ก็คือเอาในรายการนะครับ ถ้าบอกว่าอยากได้สีนั้นสีนี้มีไหม ตอนนี้ไม่มีนะครับ ตอนนี้ไม่มีนะครับ เอ่อนะครับ ส่วนรายการใหม่ก็คือเป็นวันใหม่ไปนะครับ วันนี้ก็คือมีอยู่เท่านี้นะครับ นะมีอยู่เท่านี้นะครับ ท่านถ้าท่าน พลาดจากตัวนั้น ถ้าท่านไม่ชอบตัวนั้น ท่านก็ลองดูต้นใหม่ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ โอเคนะครับ จากช่อง Bakh Thong channel ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับผม ช่องช่องทางการติดต่อก็คือเบอร์โทรนะฮะ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ นะครับ ติดต่อมาทางไลน์ก็ได้นะครับนะเพิ่มเบอร์นี้เป็นเพื่อนก็ได้นะครับนะถ้าท่าน อยากให้ท่านกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับ เพราะว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ผมลงนะครับ เพราะว่าการกดกระดิ่งเนี่ยดีตรงไหนครับ ดีตรงที่ว่าผมลงคลิปใหม่ปั๊บท่านจะได้รับชมก่อนเพื่อนนะครับ การเพิ่มไลน์ดีตรงไหนครับ ดีตรงที่ว่าท่าน จะได้ส่งมาบอกว่าอขอลิงก์นะครับ ขอลิงก์วิดีโอดูหน่อยนะครับ บางคนเข้าลิงก์ ไปเปิดหาไม่เจอนะครับ ผมก็ส่งลิงก์ให้ดูนะครับ มันจะได้ง่ายนะครับ ผมส่งลิงก์ให้ดูท่านก็กดดูทางไลน์ได้เลยนะครับ ก็จบนะครับเนาะโอเคครับผมก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ นี่ต้นละพันเด้อนี่เด้อสองต้นนี้เด้อ ต้นละพันนะครับ สีม่วงนานๆมาทีนะครับ ใหญ่ๆฟอร์มใหญ่ๆอย่างนี้นะครับโคตรอลังการมากนะครับ แดงกระโดมซับก็ฟอร์มอย่างนี้ก็นานๆมาทีนะครับนะ โคตรก็อลังการนะครับ หนึ่งพัน พร้อมส่ง สวัสดีครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปจนจบเด้อ ขอบคุณครับผม